สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวสะตึกครับ พอดีชุดดำนาครับ ดำนาเพิ่งเสร็จ ก็ได้ข่าวว่าป่านี้มีหน่อไม้ครับ มีเห็ดขมเกิดครับ ก็เลยจะมาหาครับผม ไป จะพาไปหาครับผม นี่ครับผม ก็เดินดู เดินไปเดินมาก็เจอครับ นี่ครับ นี่สองหน่อ หนึ่งดอก สองดอกครับ และนู่นอีกดอก ดอกเบ้อเริ่มเลย โอ้ ครับผม ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม นี่ พอได้ไปอ่อม นี่ครับผม หาไม่ค่อยเป็นเหมือนกันครับ นี่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ นี่ดอกเริ่มอุหัก น่าทาน เหมือนจะแก่แล้วดอกนี้ วันมาเอาอ่ะ นี่ครับ เก็บได้ อันนี้แยกกันเก็บ นี่ครับ ไว้กินเย็นครับ มีหน่อไม้ด้วย โอ้ หาต่อครับผม ไหน นี่ครับ ก็เจออีกแล้วหนึ่งดอกครับผม นี่ หนึ่งดอก สองดอก มีไหม นี่ครับ เห็ดขม เขาบอกว่าเห็ดขมจะอยู่เป็นกลุ่มอะ อันนี้ใช่ไหมนี่ อันนี้ไม่ใช่ นี่เห็ดอะไรไม่รู้ เออ นี่อีกหนึ่งดอก อ่ะ ใส่ถุง นี่ครับ นี่ครับ วิถีชาวบ้านครับผม หลังจากดำนาเสร็จก็มาหาของป่า ไปกลับไปรับประทานครับผม โอ้ สาวลำชีเจออีกแล้วครับ ไหนไหน
นี่อยู่นี่
โอ้ สาวลำชีเจอสามดอกเรียงกัน ใส่ไล่เลย อันนี้เอาไหมนี่ โอ้ อย่างนี้ก็เอาครับ ไอ้กิ๊กกิ๊กก็เอา อันกิ๊กกิ๊กเนี่ย อันกิ๊กกิ๊ก อันกิ๊ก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  อ่ะ โอ้โห
คือบ่เคลียร์เบิ่งนำ
อ่ะ เคลียร์อยู่
อ่ะ กับโซ่ซะเลย
ไปครับ พอแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ไว้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับผม